เอาไงดี จะปลูกผัก กระถางก็มีแต่ใบใหญ่ๆ ดินก็มีนิดเดียว แต่ไม่ยากมีวิธีแก้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ คนซ่อมรถปลูกผักครับ เนี่ยนะกระถางใบใหญ่ขนาดเนี้ย มันต้องใช้ดินอ่ะขนาดไหน ดินเราก็มีน้อย แต่ว่ามันมีเทคนิคนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า ดินมีน้อยทำยังไงให้มันพอใช้นะ เดี๋ยวนะ เนี่ย เอาเหยียบสายตัวเองนี่ใช้เจ้าสองสิ่งนี้นี่ นี่นะกันนี่ เราก็เอาตะแกรงเนี่ยวางคว่ำ แต่ถ้าเราไม่มีอะไรรองตรงกลาง เดี๋ยวมันจะผุบลงไปใช่ไหมนี่เขาใช้ตัวนี้รองนะนี่นะนี่ ง่ายๆนี่ เพื่อเป็นการประหยัดดิน นะ แต่ว่า รอบๆนี้มันก็ยังว่างอยู่ดีใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน มันมีเทคนิคง่ายๆถ้าคนเคยทำมันจะบอกว่าหมูหมูเลย ใส่ไว้เลย ไม่งั้นมันจะเปลืองดินมากเลยอ่ะดินเท่าไหร่ก็ไม่พอ ก็ตัวนี้กันไว้ ไม่ให้ดินตก แล้วเป็นการ ให้ความชื้นกับดินด้วย แต่ถ้ามันมากไปมันก็ไม่ดี ผักมันไม่รู้มันจะชอบน้ำหรือไม่ชอบน้ำเพราะ ผมก็ไม่รู้นิสัยของผักแบบนี้นะ แต่ผักอื่นพอรู้ว่าไหนชอบน้ำไม่ชอบน้ำ มันเป็นการปลูกครั้งแรก เนี่ยเทคนิคง่ายๆนี่เลยกากมะพร้าว พอดีที่บ้านทำขนมไงมันจะมีกากมะพร้าวนะ นี่เลย เห็นนะเห็นนะชัดนะเพื่อนๆบอกไกลไปไกลไปอ่า ใกล้แล้ว เพื่อนๆก็ดูเอาเนี่ยโตขนาดไหนเนี่ยเห็นไหมนี่ เห็นไหมครับ โตต้นใหญ่มากๆเลยดูนี่ โอ้โหมันไม่ช้าไม่ได้แล้วไง นี่นะ ต่อไปก็มาผสมดินปลูกกัน สูตรผสมดินนะเราก็ใช้ดินหมัก เนี่ยพอทำคลิปก็จะมีปลาทูมาตลอดแล้วคนขายปลาทู เป็นดินที่เราหมักเอาไว้นะ มันโดนฝนมันจะเปียกหน่อย โอ้โห สุดยอด เห็นนะเพื่อนๆนะผมไปทำตรงนู้นแล้วจะไม่ค่อยเห็น อ่าน่าจะเห็นนะ เห็นนะครับ ผมจะมีปัญหาเรื่องสายไมค์ไม่งั้นเสียงก็จะไม่ดัง เราก็เกลี่ยดินให้มันเรียบๆ <coughs> ได้ยินไหมเขาขายปลาทูเขาจะมาทุกวันวันจันทร์กับวันพฤหัส เราก็ทำคลิปวันนี้เขาก็จะมาวันนี้พอดี แสงไม่รู้จะเป็นไงเพื่อนๆฝนมันจะตก <coughs> ฝนมันจะตกแสงมันก็เลยไม่ค่อยมีปกติถ้าเป็นวันที่ฝนไม่ตกนั้นแสงมันจะจ้า พอได้อยู่นะ ดูแล้วมันพอได้กล้องมันยังปรับแสงได้อยู่ เราก็ปุ๋ยหมักพืชสดใส่เลย ดินหมักปุ๋ยหมักพืชสดนะ ผักโคตรงามเลยเพื่อนๆเชื่อป่ะ ของผมนี่อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะถึงต้องทำปุ๋ยบ่อยๆนี่จะหมดแล้วทำไว้อีกแล้วปุ๋ย ปุ๋ยหมักพืชสด มีอะไรบ้างก็เคยทำให้ดูแล้วนะ ใช้อะไรเป็นส่วน ผสม อ้อลืม นี่เมจิกมองเห็นนะ ติ๊กเอาไว้ว่าเราจะเอาดินขนาดไหนดินผักพวกนี้รากมันไม่ลึกสักคืบหนึ่งก็พอเราก็ติ๊กเอาไว้เลยว่าเราจะใส่ดินประมาณคืบหนึ่ง กะกะเอานะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราใส่เราไม่รู้ปริมาณของดิน ก็ผสมเสร็จก็ใส่เลยง่ายๆ นี่ นี่แหละเทคนิคประหยัดดินในกระถางใบใหญ่นะ ผมเคยทำบ่อยไงผมก็เลย เอามาแบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆมันมีเทคนิคแบบนี้แหละ ดินหมักก็มีปุ๋ยในตัวอยู่แล้วเจอปุ๋ยหมักอีก ถ้าไม่งามก็ให้มันรู้ไป เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนนะเพื่อนๆนะ จะทันไหมหนอจะทันไหมหนอ ได้สักสิบกว่าต้นก็ยังดี ต้องทำงานแข่งกับเวลา ความมืดจะมาเยือนฝนก็จะมาเยือน ปุ๋ยใส่ไปเลยนี่ เราถึงต้องทำปุ๋ยเองนะ มันจะได้ ประหยัดไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเราของเราอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยมันสำคัญตรงที่มันเป็นอินทรีย์นี่แหละ นี่แหละน่าจะพอแล้วดิ เรากะเอา นี่นะไม่ยากนะ นี่ ที่เหลือก็เก็บไว้ก่อน เอ้ย เป็นไงล่ะเสียง ดังมากเลยเนาะ เพื่อนบอกมาใกล้ๆหน่อยอ่ะใกล้ๆ เอาแบบใกล้ขนาดนี้พอไหมเอ่ย นี่นะใกล้ๆเลยนะ เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน แต่ก็แสงก็ยังพอ ให้เพื่อนๆไปดู red oak ที่ปลูกไว้แล้วดีกว่า นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมครับนี่ โคตรงามเลยอืม มีเยอะเลยแหละตอนนี้ นู่นตรงนู้นก็มีใต้ต้นมะม่วงนู่น นี่ตรงนี้ก็มี เห็นไหมครับ ปลูกทีหลังก็จะโตช้าปลูก ก่อนก็จะโตเร็ว นี่นะ มันง่ายจริงๆไม่มีอะไรยากเลย เพื่อนๆบอกอะไรก็ง่ายก็ง่ายก็ง่ายจริงๆอ่ะ เอานะ เสียงไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง เราก็เริ่มปลูกกันเลยเพราะมันก็ใกล้จะมืดแล้ว นี่ เห็นนะครับเห็นนะเดี๋ยวเอาข้างๆก่อนดีกว่า <laughs> ต้องทำงานแข่งกับเวลาแล้วผักก็จะแก่ ต้องรีบปลูก มืดก็จะมืด เอามั่วไปหมดเลยตอนนี้ นี่นะ ไม่มีอะไรยากนะเพื่อนๆถ้าลองทำดูนะเพื่อนๆลองดู ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้อ่ะมันก็คิดว่าจะยากจะยากจริงแล้วไม่ยากผมก็ทำมาไม่รู้กี่ร้อยคลิปแล้วเนี่ยเรื่องปลูกผักเนี่ย หมูหมูเลย แต่มีตัวเนี้ยที่อาจจะ ปลูกครั้งแรก เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ยกไปไว้ ใต้ร่ม เพื่อรอเขาฟื้นตัว หนึ่งวัน แต่เมื่อไหร่ที่รากเริ่มเดินเดี๋ยวเขาจะโตเอาโตเอาเลยแหละ นี่นะใกล้ๆนะเพื่อนๆไม่รู้มุมกล้องเป็นไงบ้างผมไม่เห็นเลยนะ อืมพอได้อยู่โอ้แสงก็ยังพอได้นะแต่มันใกล้จะมืดแล้วนะ พอได้อยู่พอได้อยู่ ไม่ได้ลงคลิปก็คิดถึงเพื่อนๆนะถ้าไม่ลงเดี๋ยวเพื่อนๆก็หายหมด ก็ต้องพยายาม หาเวลามาลงคลิปงานซ่อมก็ยุ่งมากๆเลยเพื่อนๆมันคนเดียวอ่ะนะมันก็จะยุ่งหน่อย เลือกต้นโตๆลงก่อนเลย นี่ โตก็จะได้ไปก่อน จะได้สิบสองต้นไหมหนอ มันจะได้ประหยัดพื้นที่ โอ้แน่นเอียดเลย ประมาณนี้แหละ มาดูกันว่า ในกระถางจะโตไหม ทีๆอย่างนี้ แต่กระถางมันใหญ่อยู่นะ ผักพูดได้ผักบอกเอาฉันไปปลูกทีเถอะมัน ฉันจะแก่แล้ว ฉันต้นใหญ่แล้วไม่ไหวแล้ว ต้อง คนปลูกต้องรีบปลูกแล้ว นี่แหละ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็จะมืดแล้วแสงไม่รู้เป็นไงบ้าง ครบถ้วนนะเพื่อนๆ จะมืดแล้วแต่กล้องมันยังจับแสงได้อยู่นะ นี่แหละนะเลย นี่ ทบทวนกันนิดหนึ่งนะ ได้ไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย อ่า Red Oak นะ ก็เนี่ย สูตรผสมดินก็แบบนี้มันไม่มีอะไรยาก ก็กะกะเอาปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยหมักดินหมักนะ แล้วก็ผสมแล้วเทคนิคการ การปลูกในถังใบใหญ่ เทคนิคทำยังไง ทำให้ดูแล้วนะเมื่อกี้นี่นะ ไม่งั้นมันจะเปลืองดิน แต่อย่างเงี้ยมันจะประหยัดดิน แล้วพอพืชพวกนี้รากมันไม่ลึก ดินก็ประมาณคืบหนึ่งก็พอ นะ แล้วเราก็ mark เอาไว้ว่าเราจะใส่ดินแค่ไหน ผมก็เอา magic mark เอาไว้นะ ดูเพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆ ขาดตกบกพร่องก็ขออภัยแล้วก็ทักมา แล้วก็จะเสิร์ฟคลิปไปหาเพื่อนๆประมาณสามทุ่ม นะครับ ดูเสร็จแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็ ทักมาบอกอยู่ที่ไหน ดูกันประมาณกี่โมงบอกด้วย ยิ่งดีผมจะได้เสิร์ฟคลิปให้โดนใจที่สุดเลยนะเพื่อนๆ กล้องน่าจะจับแสงได้อยู่แต่เนี่ยมันมันมันจะโพเพแล้วมันฝนมันจะตกด้วย ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม เราพบกันคลิปต่อไปนะครับ คนซ่อมรถปลูกผักครับ นี่ อืมอืม ต้องมีก้าวแรกนะ ถึงจะมีก้าวที่สอง อย่าดูอย่างเดียวนะ ทำด้วย